สำหรับการเพาะเห็ดในพื้นที่ทั่วไปถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดา แต่สำหรับชาวพะเยาแล้ว ถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนนักศึกษา ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยา และสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านที่สนใจ และตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านอาจารย์วินัย ซึ่งเป็นโรงเพาะเห็ดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยา และเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูขั้นตอนต่างๆ ของการเพาะเห็ดค่ะ
การเพาะเชื้อเห็ดจะเพาะในวุ้นแป้งมันสำปะหลังก่อน เมื่อเชื้อกระจายเต็มที่แล้ว จะมีการแบ่งมาเพาะต่อในเม็ดข้าวฟ่างเป็นเวลา 7 วัน พอได้เชื้อแล้วจะนำมาใส่ในก้อนเพาะเห็ดที่ได้ทิ้งไว้ 30 วัน เชื้อเห็ดจะกระจายเต็มเห็ด สามารถนำก้อนเห็ดที่มีเชื้อแล้วขายออกได้ อาจารย์วินัยขายก้อนเห็ดที่มีการใส่เชื้อเห็ดแล้วในราคาปลีกก้อนละ 10 บาท ในราคาส่ง 11 ก้อน 100 บาท ในส่วนที่เปิดเป็นดอกเห็ดแล้วจะขายตามราคาชนิดเห็ด การเพาะเชื้อเห็ดสามารถสร้างรายได้ให้อาจารย์วินัยถึง 600,000 บาทต่อปี เมื่อหักค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบแล้วจะมีกำไรถึง 400,000 บาทต่อปี นี่จึงเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่อาจารย์วินัยและเกษตรกรที่มารับเชื้อเห็ดไปเปิดดอกขาย
ซึ่งการเพาะเห็ดนี้ถือเป็นธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่อาจารย์วินัย และนักเรียนนักศึกษาที่มาทำงานที่นี่เป็นเวลายาวนานมากว่า 33 ปีแล้วค่ะสำนักข่าว State News ชนการศรีสว่างรายงาน